ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของก้อง สหรัถ EP 1 พุทธศักราช 2535 โตแล้วต้องโต รับเชิญภาพยนตร์ พุทธศักราช 2537 คู่แท้สองโลก รับบทเคนภาพยนตร์ พุทธศักราช 2538 พริกขี้หนูกับหมูแฮม รับบทจอห์น พุทธศักราช 2539 พิสูจน์รักจากสวรรค์ รับบทชัดชน หรือชัด จักรพัฒน์ และชลพัฒน์ พุทธศักราช 2541 คู่รักสองชาติ รับบทฤกษ์ดีและนายหุ้น ชาติก่อน พุทธศักราช 2542 รอวันฉันมีเธอ รับบทเส้นตรงและตัวใหญ่ กล้าไว้หัวใจไม่จนมุม รับบทกรด พุทธศักราช 2543 สาวใช้หัวใจชิคาโก้ รับบทโยธิน มีเพียงรัก รับบทธนดล พุทธศักราช 2544 นี่รัก รับบทรังสีหรือตุ่ม แม่เลี้ยงคนใหม่ รับบทประพล ทายาทเศรษฐี รับบทเอกพล สุริโยไท รับบทบุเรงนอง ภาพยนตร์ พุทธศักราช 2545 สะใภ้จ้าว รับบทหม่อมราชวงศ์กิติราชนรินทร์ วุฒิวงศ์ หรือชายรอง พุทธศักราช 2546 เสือ รับบทปักษะ บ้านแฝดยกกำลังสอง รับบทกึกก้อง พุทธศักราช 2547 ก็ว่าจะไม่รัก รับบทสรภัทร เจ้าสาวกลัวฝน รับบทรัตนิน เทพบุตรในฝัน รับบทชุด พุทธศักราช 2548 ระเบียงรัก รับบทหม่อมเจ้าดนัยนฤมิตร ราชนิกูล รักละมุนลุ้นละไม รับบทสายลม วินและละไม บุษบาครับผม รับบทปรัต พุทธศักราช 2549 หัวใจทนง รับบทอติพัฒน์ จันเอ๋ยจันเจ้า รับบทปรเมศ เจ้าสาวกระทันหัน รับบทดิษ พุทธศักราช 2550 พริกหวานน้ำตาลเผ็ด รับบทตุลา ละอองดาว รับบทกรกฎ มณีดิน รับบทสรุต แหวนดอกไม้ รับบทลายสิงห์ พุทธศักราช 2551 สงครามนางฟ้า รับบทอิน ทองเนื้อแท้ รับบทนพดนัย พุทธศักราช 2552 มนต์รักบ้านทุ่ง รับบทสารวัตรเกริกเกียรติ พุทธศักราช 2553 มาลัยสามชาย รับบทเทพราชศักดิ์ พันโทพระสุรกิจเกรียงไกร และพันเอกพระยาโยธาบดี วงคำเหลาเดอะซีรีส์ รับบทท่านชายเพทายวงคำเหลา และคุณชายเล็ก พุทธศักราช 2554 วงคำเหลาเดอะซีรีส์ รับบทท่านชายเพทายวงคำเหลา และคุณชายเล็ก ดวงตาสวรรค์ รับบทหม่อมราชวงศ์ราชานัท ส้มหวานน้ำตาลเปรี้ยว รับบทนาคิน ลิขิตเสน่หา รับบทณนนท์ ลัดดาแลนด์ ภาพยนตร์ ฝากกดติดตามช่องให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ